สลบเหมือดไปนานแค่ไหนไม่รู้ฮะแต่พอลืมตาฟื้นขึ้นมาในอาการเมาหมัดก็แลเห็นมาริสานอนสลบไสลไม่ได้สติอยู่ใกล้ๆกันกับพื้นห้องรับแขกนั้นผมสลัดหัวขับไล่ความมึนงงก่อนลุกขึ้นไปปลุกเธอแต่ก็ไม่ได้ผล จึงเดินโซซัดโซเซไปคว้าผ้าขนหนูผืนเล็กๆที่วางอยู่บนชั้นหลังบาร์เหล้าเอามาชุบน้ำเย็นแล้วนำไปเช็ดหน้ามาริสา ครู่เดียวเธอได้สติกระพริบตาแล้วคลางเบาๆเป็นไงมั่งผมถามเจ็บตรงท้องใครทำอะไรคุณไอ้ปรีชามันต่อยฉัน ผมเอื้อมมือไปคลำตรงบริเวณท้องของเธอแล้วพยายามไต่ต่ำลงไปเรื่อยจนเกือบถึงอวัยวะส่วนสำคัญก็ถูกมาริสาปัดมือตรงนั้นเมื่อไหร่เราคนบ้าผมยิ้มแย่ๆขอโทษทีเธอรีบลุกขึ้นนั่งพลางบอกว่าฉันหิวน้ำเอาบรั่นดีสักหน่อยไหมได้ค่ะ ผมลุกไปที่บาร์ครั้งหนึ่งแล้วกลับมาพร้อมด้วยถ้วยเฮนเนซี่คอนยักและน้ำเย็นเต็มแก้วมาริสารับไปดื่มอย่างกระหายสดชื่นขึ้นแล้วใช่ไหมผมถามอีกเธอพยักหน้าค่ะเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันผมจะเจียวไข่แล้วแกงจืดวุ้นเส้นให้กิน มาริสากลืนน้ำลายลงคอก่อนบอกเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้เลยมียำปลากระป๋องด้วยนะที่นี่ไม่จ้างแม่ครัวเหรอคะมีแต่เขาลาไปทอดผ้าป่างั้นฉันช่วยคุณทำกับข้าวเองผมก้มหัวให้หล่อนอย่างงามขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งเธอมองหน้าผมแล้วยิ้มฉันรู้สึกสบายขึ้นตั้งเยอะคุณยินดีอะไรของคุณแต่ฉันเห็นขากรรไกรคุณแล้วก็อะไรมันบวมปูดขึ้นมาเหมือนอมมะนาวทั้งลูกนะสิ ผมตีก้นเธอดังเพี้ยแบบหมาหยอกไก่ประเดี๋ยวเธอจะทำไมฉันมาริสาลอยหน้าถามจูบก็โดนตบลองดูไหมเล่าใครจะชนะไม่เอา กล่าวจบเธอก็ลุกขึ้นยืนแล้วเดินผ่านห้องอาหารเข้าไปในครัวไอ้ความเจ็บปวดที่กรามเกือบหายสนิทเมื่อผมได้กินข้าวปลาอาหารเข้าไปจนอิ่มหนำสำราญตบตูดด้วยบรันดีอีกสามเป๊กเพื่อให้มันช่วยย่อยอาหารในกระเพาะ มาริสาเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแบบกระโปรงมาเป็นกางเกงยีนและเสื้อยืดคอกลมสีฟ้าถือแก้วรัมผสมโค้กนั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้นวมในห้องรับแขกตรงข้ามกับผมอย่างสบายอารมณ์ผมลอบมองหน้าอกอันได้ส่วนสัดของเธอซึ่งปราศจากยกทรงด้วยความกระสันรันจวนพลางถามว่า เล่าความเป็นอยู่ครอบครัวคุณให้ผมฟังหน่อยได้ไหมเธอพยักหน้าฉันไม่รังเกียจเลยที่พ่อจะหาเมียใหม่มาแทนแม่ที่เสียไปนานแล้วแล้วไงแต่พ่อไปคว้าเอาอีละลินมาอยู่ด้วยฉันทนไม่ไหว ผมจุดบุหรี่สูบพ่นควันโขมงก่อนซักต่อเพราะอะไรมันทำตัวเป็นเจ้าหัวใจฉันยิ่งกว่าแม่บังเกิดเกล้าซะอีกยกตัวอย่างให้ฟังสักข้อสิ มาริสายกแก้วเหล้าขึ้นดื่มแล้วพูดว่าเช่นคอยสารแหนติเตียนการแต่งตัวของฉันว่าทำทรงผมไม่รับกับใบหน้ามั่งหรือกวดขันการตัดเสื้อผ้าให้น้อยลงโดยยกเอาความสิ้นเปลืองมาอ้างจนฉันรำคาญเต็มทนพ่อก็นิ่งเฉยปล่อยให้มันด่าฉันทุกวันเพราะกำลังหลงเสน่ห์อีละลินอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลยคิดหนีออกจากบ้านงั้นสิก็ให้เขาอยู่กันอย่างสุขสบายโดยไม่มีก้างขวางคอดีกว่าแล้วทีแรกหนีไปอยู่ที่ไหนห้องราคาถูกๆที่เจ้าของบ้านแบ่งให้หมอนวดและ partner เช่า ผมเคาะบุหรี่ลงในที่เขี่ยพลางถามต่อแล้วนึกยังไงไปเล่นหนังแปดมิล คืออย่างนี้ค่ะฉันพบโฆษณาในหน้าหนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งว่ามีผู้ต้องการนางแบบร่างงามหน้าตาดีถ้าใครสนใจให้โทรศัพท์ไปสมัครกับคนชื่อเยาวนิชตามหมายเลขที่ระบุไว้ในแจ้งความนั้นคุณก็เลยติดต่อไปค่ะเพราะอยากเอาชนะแม่เลี้ยงที่เคยดูถูกฉันว่าไม่มีปัญญาหาเงินเลี้ยงตัวเองทั้งที่บรรลุนิติภาวะแล้วเยาวนิชว่ายังไงเขาให้ไปพบที่ร้านโย่งกวงเสงในวันรุ่งขึ้นแล้วพาไปหาปรีชาที่โรงถ่ายโดยแนะนำว่าเป็นช่างภาพมือหนึ่งของเมืองไทยไอ้โกดังเก่าๆที่คลองเตยนั่นใช่ไหมเธอพยักหน้าค่ะนั่นแหละแล้วไงพอปรีชาเห็นรูปร่างหน้าตาฉันมันก็รับไว้เป็นนางแบบโดยให้ค่าจ้างอย่างงามเท่าไหร่ถ่ายภาพนิ่งวันละห้าร้อยบาทครั้งแรกๆก็ให้สวมเสื้อผ้าสวยๆถ่ายแล้วค่อยๆปลดโน่นนิดเปื้องนี่หน่อยกระทั่งในที่สุดก็กลายเป็นนางแบบเปลือย ผมดับบุหรี่แล้วดื่มบรั่นดีรวดเดียวหมดแก้วก่อนถามต่อไม่นึกมากเหรอถ้าพ่อเห็นรูปเหล่านั้นเขาจะเสียใจมาริสาเชิดหน้าขึ้นช่างปะไรอยากรักคนอื่นมากกว่าลูกในไส้ทำไมล่ะต่อจากภาพนิ่งก็เลื่อนชั้นเป็นหนังโป๊ประเภทเลสเบี้ยนเหรอค่ะม้วนแรกเล่นคู่กับใครเยาวนิชเคยแสดงกับผู้ชายจริงบ้างไหมเธอส่ายหน้าหัวเด็ดตีนขาดฉันก็ไม่ยอมเพราะอะไรถามบ้าๆฉันไม่ใช่กะหรี่นะแต่ถึงอย่างนั้นคุณก็โดนของปลอมที่สารพีผูกเอวไว้แทนของจริงนี่ มาริสายักไหล่ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเมื่อแม่ไม้ประเภทคุณหญิงคุณนายยังใช้พันอย่างนั้นบำบัดความใคร่ตัวเองได้นี่ใครบอกคุณฉันอ่านพบในหนังสือเพลย์บอยใครเป็นคนแนะนำให้รู้จักกับย่งกวงเยาวนิชตอนไหนตอนถ่ายหนังอยู่เธอกระซิบบอกว่าคนนี้แหละคือเจ้าของร้านย่งกวงเสงและเป็นนายทุนผลิตหนังแปดมิลออกจำหน่าย ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงมากเหรอที่ภาพเปลือยกายของคุณไปปรากฏในจอให้ใครต่อใครเขาดูกันอย่างสนุกสนาน หน้ามาริสาสลดลงทันทีพร้อมกับหลบสายตาลงต่ำขณะบอกว่าทำยังไงได้คะในเมื่อฉันก็ต้องการหาเงินเลี้ยงตัวเองเพื่อเอาชนะอิลาลินงานอื่นดีกว่านี้ถมไปฉันเรียนจบมศห้าเท่านั้นจะให้ไปทำอะไรได้ในขณะที่คนมีปริญญาพ่วงท้ายยังเดินเตะฝุ่นหางานทำกันเป็นแถวนี่นาผมเห็นใจขอบคุณค่ะใครเป็นคนส่งหนังม้วนที่คุณเล่นคู่กับสารพีไปให้พ่อเธอสั่นหัวไม่รู้จริงๆค่ะไอ้โย่งกวงใช่ไหมคงเป็นไปไม่ได้ทำไมเพราะมันบอกฉันว่าใครไม่รู้ดันส่งฟิล์มม้วนนั้นไปให้พ่อซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดเรื่องใหญ่โตในเมื่อพ่อรู้ว่าฉันเป็นนางเอกหนังแปดมิลก็ต้องแจ้งตำรวจหรือจ้างนักสืบตามหาตัวโย่งกวงรู้ได้ยังไงว่ามีคนส่งหนังไปให้ก็มันได้รับเช็คไปรษณีย์จากพ่อนี่คะเมื่อรู้แล้วโย่งกวงแก้ไขยังไงแนะนำฉันให้เปลี่ยนทรงผมด้วยการสวมวิกลดเครื่องสำอางบนใบหน้าให้น้อยลงและยังกำชับว่าถ้ามีใครมาถามหามาริสาให้ปฏิเสธแล้วให้แนะนำตัวเองว่าชื่อเยาวนิชจนกว่ามันจะหาที่หลบซ่อนตัวให้ฉันได้และขณะนี้เยาวนิชตัวจริงอยู่ที่ไหน มาริสาทำอึกอักไม่ยอมตอบคำถามข้อนี้กระทั่งผมต้องย้ำอีกครั้งเธอจึงตัดสินใจบอกว่า คุณจะด่าฉันยังไงก็ยอมเพราะฉันโกหกคุณตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันผมขมวดคิ้วโกหกโกหกเรื่องอะไร เกคิงที่เล่นหนังคู่กับฉันทุกม้วนคือเยาวนิชตายห่าผมสบถออกมาดังๆงั้นผู้หญิงที่ถูกแทงตายในห้องคุณก็เยาวนิชค่ะไม่ใช่สารพีฮะเรื่องชักยุ่งกันใหญ่แล้วฉันเล่าความจริงหมดสิ้นแล้วนะยังอะไรอีกล่ะสารพีมีตัวตนไหมมีค่ะรู้จักกันได้ยังไงวันหนึ่งเมื่อราวสามอาทิตย์มาแล้วขณะที่ปรีชากำลังเตรียมตัวจะถ่ายหนังเรื่องใหม่โดยมีฉันกับเยาวนิชแสดงคู่กันก็พอดีโย่งกวงพาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในโรงถ่ายแล้วก็เรียกปรีชาไปซุบซิบกันห่างๆผู้หญิงคนนั้นเลยถือโอกาสพูดคุยกับฉันและเยาวนิชโดยแนะนำตัวเองว่าชื่อสารพีอายุก็ขนาดฉันนี่แหละรูปร่างดีในตาคมแต่มีแวววิตกกังวลเมื่อรู้ว่าฉันและเยาวนิชกำลังแสดงหนังโป๊ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะเธอนึกแต่เพียงว่ามาถ่ายภาพนิ่งเอาไปลงหน้าปกนิตยสารเท่านั้นผมเลิกคิ้วขึ้นหมายความว่าค่ะเธอไม่อยากเป็นดาราหนังแปดมิลเหมือนเราเพราะกลัวพ่อจะรู้สารพีบอกคุณด้วยเหรอว่าพ่อเธอคือใครบอกค่ะก็นายแคลงวงศรีมาไงล่ะแล้วไงต่อพอย่งกวงเลิกคุยกับปรีชาก็เข้ามาเรียกฉันออกไปนอกโรงถ่ายแล้วบอกว่าไม่ต้องเล่นหนังม้วนนี้แล้วเพราะต้องเปลี่ยนตัวแสดงทีแรกฉันโมโหมากแต่พอมันแจกยาหอมว่าจะให้ฉันไปช่วยดูแลหน้าร้านย่งกวงเสงแทนเยาวนิชโดยจ่ายเงินเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทฉันก็เลยหายโกรธเพราะพอกินพอใช้ดีกว่าแก้ผ้าเล่นหนังโป๊เป็นไหนๆพบสารพีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่มาริสาส่ายหน้าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมายังไม่เคยเจอกันอีกเลยแล้วเมื่อฉันเอ่ยถึงผู้หญิงคนนี้กับโย่งกวงหรือปีชาเขาก็ทำท่าเหมือนกับว่าไม่เคยรู้จักเธออย่างนั้นแหละ ผมระบายลมหายใจจากปอดแรงๆก่อนกล่าวต่อ ถ้าคำบอกเล่าของคุณเป็นความจริงผมก็ได้ความรู้แน่ชัดเพียงสามอย่างคือ หนึ่ง คุณชื่อมาริสาเป็นลูกสาวนายวรวุฒิ สอง เยาวนิชถูกแทงตายในห้องพักของคุณและสามสารพีหายจากบ้านสี่เดือนมาแล้วใครบอกคะนายแคลงวงศรีมาพ่อเธอน่ะสิยังมีอีกอย่างหนึ่งค่ะอะไรคุณโดนย่งกวงต่อยสะอานถึงสองครั้งในเวลาไล่เลี่ยกัน ผมยกมือขึ้นลูบคำคางซึ่งยังบวมไม่หายเออจริงสินะและยังมีอีกสิ่งที่ฉันเคยโกหกคุณอยู่ข้อหนึ่งผมกระพริบตาทีๆงั้นบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่เคยเป็นเมียลับของเสี่ยย่งกวงหรอกค่ะผมยื่นมือขวาไปให้เธอสัมผัสขอแสดงความยินดีด้วย มาริสาทำจมูกย่นก่อนถามแสดงความยินดียินดีเรื่องอะไรคะก็คุณยังไม่เคยมีผอสระอัวผัวสิไม่เห็นเกี่ยวกับคุณตรงไหนนี่ตรงที่ผมจะได้ไม่ต้องปีนต้นงิ้วไงเล่าบ้า <laughs> ผมหัวเราะพลางลุกขึ้นบิดขี้เกียจฉันจะง่วงซะแล้วฮะก็ไปนอนสิแล้วคุณล่ะฉันก็จะนอนเหมือนกันที่ไหนบนโซฟานี่แหละผมหรี่ตาเตียงในห้องใหญ่เบ้อเร่อเธอค้อนไม่สำเร็จหรอกอย่ามาอ่อยเหยื่อซะให้ยากเลยงั้นก็ตามใจ กล่าวจบผมก็ออกจากห้องรับแขกเดินขึ้นบันไดไปชั้นบนแล้วเข้าห้องนอนแต่งับประตูไว้เฉยๆไม่ได้ล็อกข้างในเพราะแน่ใจว่ายังไงเสียคืนนี้ไม่ต้องนอนดิ้นตุมตามเพียงคนเดียวเหมือนอย่างเคยและก็เป็นเช่นนั้นจริงๆด้วย ขณะที่ผมกำลังเอื้อมมือไปปิดสวิตช์ไฟฟ้าก็ปรากฏร่างอันเปล่าเปลือยของมาริสาย่องเข้ามาในห้อง ขอโทษค่ะกงจักรเธอกล่าวไม่สู้จะเต็มเสียงนักผมกลืนน้ำลายลงคอเอือกเบอร์เลอร์มีอะไรเหรอในห้องรับแขกไม่มีแอร์ร้อนเหลือเกินคุณก็เลยถอดเสื้อผ้าออกหมดค่ะห้องนี้เย็นดีจังก็ใช่สิผมติดเครื่องปรับอากาศชนิดดีที่สุดซึ่งทำจากประเทศอเมริกาเชียวนะและช่างก็เพิ่งมาทำความสะอาดฟิลเตอร์เมื่อไม่กี่วันนี้เองแล้วก็หยุดพูดสักทีได้ไหม กล่าวจบมาริสาก็ดันตัวผมให้เลื่อนเข้าไปนอนริมเตียงด้านในแล้วเธอก็ก้าวขึ้นมาเคียงข้างขณะที่ชุลมุนกันอยู่นั้นแก้มก้นข้างหนึ่งของเธอดันสเปะสปะมาป่ายเอาจมูกผมเข้าจนได้อุ๊ยขอโทษค่ะไม่เป็นไรอีกสักทีสองทีก็ไม่ถือ มาริสาเลื่อนมือมาคำอวัยวะบางส่วนของร่างกายผมแล้วทำปากจิกจักก่อนร้อง โอ้โหเฮ แขนซ้ายของผมจึงสอดเข้าไปใต้แผ่นหลังของเธอแล้วเอามือ โอ้โหเฮ แขนซ้ายของผมจึงสอดเข้าไปใต้แผ่นหลังของเธอแล้วเอามืออ้อมไปจับส่วนที่ยื่นออกมามากที่สุดมาริสาคลางเบาๆพลางพลิกตัวมาจูบตรงซอกคอ คุณไม่รู้สึกว่าอะไรมันขาดไปอย่างหนึ่งเหรอผมถามอะไรคะกองถ่ายหนังไงเล่า <laughs> เธอหัวเราะชอบใจถึงอย่างนั้นก็แสดงได้ action ผมสั่งฉันเหรอก็คุณน่ะสิแล้วอย่าร้องคำว่าตัดออกกลางคันระหว่างที่อะไรต่อมีอะไรยังไม่เสร็จเรียบร้อยเชียวนะขอให้เชื่อฝีมือพี่เถอะนะทูลหัว